สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ดูดวงความรัก by Witch Aim Tarot นะคะ แม่มดเอมค่ะ วันนี้จะมาอ่านไพ่ในเรื่องความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกุม คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 21 มกราคมถึงวันที่ 19 กุมภาพันธ์ค่ะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณในช่วงวันที่ 1 ถึง 15 กันยายน จะมีแนวโน้มเป็นเช่นไรนะคะ เราจะมาขอคำแนะนำจากไพ่กันค่ะ วันนี้แม่มดใช้ไพ่นะคะ 2 สำรับค่ะในการอ่านนะคะ Universal Waite Tarot ค่ะ และ Radiant Rider Waite Tarot นะคะ ในการอ่านนี้ค่ะ อาจมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะสลับกันในตำแหน่งของคุณและเขานะคะ ไม่นำไปคิดและตัดสินใจใดๆในความสัมพันธ์ค่ะ ตอนนี้แม่มดขอให้เพื่อนๆนะคะทำสมาธิค่ะ หลับตา นึกถึงหน้าเขาคนนั้นนะคะ แล้วอธิษฐานในสิ่งที่คุณอยากรู้ อธิษฐานในสิ่งที่คุณอยากให้ไพ่แนะนำนะคะ ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกุมค่ะ ในช่วง 1-15 กันยายนนะคะ จะมีแนวโน้มเป็นเช่นไร ขอคำแนะนำจากไพ่ด้วยนะคะ ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกุม ในช่วง 1-15 กันยายนค่ะ จะมีแนวโน้มเป็นเช่นไรนะคะ ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกุม 1-15 กันยายนค่ะ Five of Pentacles นะคะ Page of Wands ค่ะ Hierophant ค่ะ Four of Pentacles ค่ะ Devil ค่ะ Queen of Pentacles ค่ะ Six of Swords ค่ะ The Moon ค่ะ Eight of Swords ค่ะ Ten of Swords ค่ะ สถานการณ์ของตัวคุณนะคะ ชาวราศีกุมนะคะ ตอนนี้แม่มดมองว่าคุณนะคะตกอยู่ในสถานการณ์ตัวคุณเองตกอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่มั่นคงอะนะคะ เหมือนกับความรักความสัมพันธ์มันยังไม่มั่นคงอะนะคะ หรือว่าอาจจะมีปัญหาทางด้านการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยก็ได้นะคะ มันเหมือนเป็นความรักความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณเครียด คุณวิตกกังวลค่ะ คุณคิดมากอะนะคะ กับความรู้สึกที่มากมายที่มันถาโถมเข้ามานะคะ ความรักความสัมพันธ์ที่มันยังหาทางออกไม่ได้อะนะคะ ความรักความสัมพันธ์ที่มันมีเรื่องปิดบังซ่อนเร้นค่ะ มีเรื่องที่ยังไม่ถูกเปิดเผยอะนะคะ แล้วก็เป็นเรื่องที่เป็นความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณวิตกกังวลมาก บางครั้งอะค่ะ คุณคิดเยอะคิดมากเครียดจนนอนไม่หลับอะนะคะ แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนกับตัวคุณน่ะค่ะ พยายามที่จะอยากให้เกิดความเปลี่ยนแปลงอะนะคะ พยายามที่จะให้มีการเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์นั้นน่ะค่ะ แต่ว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนกับความสัมพันธ์ที่ลุ่มหลงกัน ความสัมพันธ์ที่ติดอยู่ในความมัวเมา ความสัมพันธ์ที่มีเรื่องของกิเลสราคะตัณหาเข้ามาเกี่ยวข้องอะนะคะ มันเหมือนกับว่าตัวคุณน่ะค่ะกำลังลังเลอยู่ระหว่าง Devil นะคะกับ Hierophant ค่ะ มันเป็นความมืดกับความสว่างอะนะคะ ความชั่วกับความดีอะค่ะ ตอนนี้เหมือนตัวคุณเองเป็นคนที่อยู่ในศีลในธรรมอะนะคะ เป็นคนที่อยู่ในหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนาค่ะ แต่ความรักครั้งนี้มันอาจจะเป็นความรักที่ไม่ถูกต้อง มันอาจจะเป็นความรักที่เป็นรักสามเศร้าอะนะคะ เป็นความรักที่มันจำเป็นที่จะต้องจบอะค่ะ เพราะว่ามันไม่มีทางออกให้กับความสัมพันธ์นี้อะนะคะ ตัวคุณเองค่ะ ตอนนี้ก็เหมือนกับอยากที่จะไปจากสถานการณ์ตอนนี้นะคะ เหมือนอยากจะทิ้งทุกอย่างอะค่ะ แล้วก็มุ่งหน้าเดินออกไปอะนะคะ เหมือนกับผ่านเรื่องราวต่างๆมา เหมือนพยายามที่จะไปต่อข้างหน้าค่ะ ไปหาหนทางที่ดีขึ้นน่ะนะคะ ไปพบกับความ ไปพบ ไปเจอกับความรู้สึกที่มันทำให้ตัวเองรู้สึกดีกว่าตอนนี้นะคะ ตัวคุณเองก็ยังไม่เปิดใจให้ใครด้วยนะคะ ตัวคุณเองยังรู้สึกว่าคุณยังไม่พร้อมที่จะมีความรักนะคะ แล้วก็ตัวคุณเองอะค่ะ อาจจะเจอกับคนที่เข้ามานะคะ หลายๆคนพร้อมกันก็ได้นะคะ แต่ว่าก็ยังไม่เปิดใจให้ใครนะคะ เหมือนกับก็ยังเข็ดในเรื่องของความรักอยู่นะคะ ตัวคุณเองค่ะ เป็นผู้หญิงที่มีฐานะการเงินดีนะคะ อยู่คนเดียวสวยๆโสดๆก็ได้ค่ะ ไม่ต้องแคร์ใครก็ได้นะคะ เหมือนกับว่าตอนนี้ค่ะ ตัวคุณเองอะค่ะ เป็นคนที่มีความมั่นคง เป็นคนที่มีความมั่นคงทางการเงินแล้วนะคะ เป็นคนที่รู้สึกว่ามีความสุขได้ค่ะ โดยที่ไม่ต้องพึ่งพาใครนะคะ มีความสุขได้ด้วยตัวคุณเองนะคะ มันมีไพ่เมื่อกี้แม่มดอ่าน Five of Pentacles มันเป็นไพ่ของการ ไม่มั่นคง การขาดแคลนหรือการยากไร้ ทีนี้แม่มดจะมาแก้ตรงนี้อีกทีหนึ่งนะคะ ว่า อ่านได้อีกในความหมายหนึ่งนะคะ ความหมายของ5เหรียญถ้าตีอีกแบบหนึ่งเนี่ย มันหมายถึงไพ่ที่คุณอาจจะถูกใครสักคนหนึ่งอะค่ะ ที่เขามีความสัมพันธ์อยู่แล้วอะค่ะ ตามตื้อคุณก็ได้ค่ะ เพราะว่าในไพ่จะเห็นว่ามีคนสองคนเห็นไหมคะ เดินอยู่ในรูปอะค่ะ มันเป็นคนคนหนึ่งก็จะมุ่งไปข้างหน้าค่ะ ในขณะที่คนที่สองอะค่ะ ก็ยังเดินตามมา แม้ว่าตัวเองจะบาดเจ็บอะนะคะ แม้ว่าตัวเองจะ ต้องใช้ไม้เท้าช่วยพยุงในการเดินอะนะคะ แต่เขาก็ไม่ทิ้งคุณไปไหน ไม่จากคุณไปไหนอะค่ะ มันตีความหมายได้ว่าคุณอาจจะถูกคนที่มีเจ้าของอยู่แล้ว มีครอบครัวอยู่แล้วนะคะ ตามตื้อตามจีบคุณก็ได้ค่ะ แต่ตัวคุณเองค่ะ เป็นคนที่มีหลักธรรมคำสอนนะคะ เป็นคนที่ยึดมั่นในศาสนาค่ะ อารมณ์อะไรต่างๆนานาที่มันเข้ามาพาให้จิตใจคุณขุ่นมัวค่ะ คุณก็สามารถขจัดปัดเป่าได้ด้วยหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนานะคะ ในส่วนของตัวคุณอ่านได้ประมาณนี้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวแม่มดจะขอไพ่ เขาคนนั้นของคุณค่ะ เขาคนนั้นของชาวราศีกุมภ์นะคะ ในช่วง 1-15 กันยายนค่ะ แนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ เขาคนนั้นของคุณค่ะ ชาวราศีกุมภ์ 1-15 กันยายน อันนี้เขาหล่นออกมาแสดงว่าเขาอยากออกมาแม่มดจะเลือกเขาเป็นใบแรกนะคะ Ten of Cups ค่ะ Nine of Wands ค่ะ Hierophant ตรงกันเลยนะคะ ตำแหน่งของคุณและของเขาได้ Hierophant ตรงกันในตำแหน่งเดียวกันเลยนะคะ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะ 10ไม้เท้าค่ะ Ten of Wands ค่ะ Page of Pentacles ค่ะ Two of Wands ค่ะ Page of Wands ค่ะ Strength ค่ะ 10 ดาบเหมือนกันค่ะ Page of Swords ค่ะ มีไพ่ที่เหมือนกันออกมา 2 ใบนะคะ ในส่วนสถานการณ์ของตัวเขาอะนะคะ ความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณนะคะ มันเป็นความรู้สึกของคนที่ เข้ากันได้ดีนะคะ เป็นความรู้สึก สุขสมหวังค่ะ มีความรู้สึกอยากสร้างครอบครัวไปกับคุณน่ะนะคะ มีความรู้สึกว่ามันเป็นความรักที่เติมเต็มทุกอย่างอะค่ะ มีความเข้ากันได้อย่างดีนะคะ เขาอะค่ะอาจจะเป็นคนที่มาตามตื้อคุณจริงๆอะนะคะ เพราะว่ามีอัศวินถือไม้เท้าเข้ามาค่ะ มันเป็นไพ่ของคนที่ทำอะไรตามใจที่ตัวเองปรารถนานะคะ โดยที่ อาจจะเร่งรีบในความสัมพันธ์นะคะ ตัวเขาอะค่ะพบกับสถานการณ์ที่จะต้องแบกรับภาระอะไรอย่างหนักนะคะ ต้องแบกรับในเรื่องของความรู้สึกความอารมณ์ก็เป็นไปได้นะคะ ในความรักความสัมพันธ์นี้มันเป็นความรักความสัมพันธ์ที่หนักและเหนื่อยค่ะ เป็นความรักความสัมพันธ์ที่ทำให้เครียดค่ะ คิดมากค่ะ เหมือนหาทางออกไม่ได้นะคะ มันมีความรู้สึกดีๆอยู่ตรงนั้นค่ะ แต่ความรู้สึกเนี้ยค่ะ เขากลับมาตั้งคำถามกับตัวเองค่ะ ว่าความรู้สึกนี้มันจะดำเนินไปในทิศทางใด มันจะดำเนินไปได้อย่างไรนะคะ มันมีไพ่2ไม้เท้าเข้ามาค่ะ และ1ไม้เท้าและ Page of Wands เข้ามานะคะ เหมือนเขาอะค่ะ ก็อยากที่จะมาเริ่มต้นสร้าง ความรู้สึกสร้างสิ่งดีๆให้กับคุณนะคะ ตัวเขาเองน่าจะติดความสัมพันธ์ค่ะ น่าจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่ ยังเลือกอะไรไม่ได้นะคะ ยังไม่สามารถที่จะตัดสินใจได้ค่ะ กำลังรอดูสถานการณ์อยู่นะคะ กำลังดูอยู่ว่า คิดอยู่ว่าจะทำยังไงกับสถานการณ์ตรงนี้นะคะ นะแล้วก็มันมีไพ่ Hierophant เข้ามาในตำแหน่งของคุณและก็เขาเป็นตำแหน่งที่ตรงกันนะคะ ตรงนี้แม่มดอ่านในความหมายของแม่มดเนี่ยแม่มดจะตีได้ว่าเขารู้ค่ะว่าความรักความสัมพันธ์นี้ความรู้สึกดีๆมากมายที่เขามีให้คุณนะคะมันพัฒนาไม่ได้มันเป็นความรักที่ไม่ถูกต้องอะค่ะมันเป็นความรักที่ผิดศีลธรรมค่ะมันเป็นความรักที่เดินต่อไปไม่ได้ค่ะแม้ว่าความรู้สึกดีๆมันจะมีมากมายนะคะแต่มันก็มีความรู้สึกเป็นทุกข์มีความรู้สึกหนักเหนื่อยในความสัมพันธ์นี้ค่ะเขามองว่าคุณนะคะเป็นผู้หญิงที่เข้มแข็งนะคะเป็นผู้หญิงที่ดูแลตัวเองได้อย่างดีค่ะเป็นผู้หญิงที่มีความรู้ความสามารถเป็นผู้หญิงที่เก่งนะคะเขามองว่าคุณนะคะสามารถที่จะดูแลแล้วก็จัดการปัญหาตรงนี้ได้นะคะหมายถึงว่าถ้าความสัมพันธ์นี้ค่ะคุณต้องแยกจากกันนะคะคุณก็จะเป็นคนที่กลับมาเข้มแข็งได้ในไม่ช้านะคะหรือในความสัมพันธ์นี้ค่ะมันเหมือนกับ มันต้องใช้ความเข้มแข็งต้องใช้ความต่อสู้กับจิตใจของตัวเขาเองอะค่ะเพื่อที่เขาจะไม่ทำผิดศีลธรรมอะนะคะไม่ทำผิดหลักธรรมคำสอนของศาสนานะคะก็เป็นไปได้นะคะความหมายก็ประมาณนี้นะคะทีนี้เดี๋ยว แม่มดจะเปิดไพ่เพิ่มให้ละกันนะคะเพราะว่าเห็นมี10ดาบขึ้นมาทั้งฝั่งของคุณและของเขาอะนะคะ อยากรู้ว่า10ดาบเนี่ยมันคืออะไร ขอความหมายไพ่เพิ่มด้วยค่ะ10ดาบคืออะไรคะ10ดาบคืออะไรคะ10ดาบคือ Four of Pentacles เหมือนของคุณเป๊ะเลยค่ะ ขึ้นในตำแหน่งที่ตรงข้ามกันกับคุณ คุณสองคนค่ะเป็นคนที่มีคนเข้าหาเยอะนะคะเป็นคนที่มีตัวเลือกหลายคนค่ะเป็นคนที่คุณทั้งสองคนนะคะเป็นคนที่ ยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะเลือกคบเลือกใครนะคะ ยังรู้สึกหวงความรู้สึก คือมีความรู้สึกดีค่ะแต่ยังไม่เปิดเผยความรู้สึกนั้นออกไปนะคะหรืออีกนัยหนึ่งอาจจะมองได้ว่าเป็นการที่เรารู้สึกว่าเราหวงแหนนะคะหวงแหนตัวตนนะคะหวงแหนความเป็นตัวของตัวเองก็ได้ค่ะ ทีนี้แม่มด จะขอไพ่เพิ่มนะคะ10ไม้เท้าค่ะ10ไม้เท้าคืออะไรคะ ให้ไพ่ช่วยบอกด้วยนะคะ 10ไม้เท้าคือ Ace of Cup ค่ะ คือการทิ้งความรู้สึกอะไรที่ไม่ดีนะคะ แล้วก็มุ่งหน้าเดินจากไปค่ะ ทิ้งอารมณ์ที่ไม่ดีค่ะ ทิ้งความรู้สึกที่มันเศร้าหมองอะนะคะ แล้วก็มุ่งหน้าเดินต่อไปข้างหน้าค่ะ โดยที่ทิ้งความรู้สึกนั้นไว้เบื้องหลัง ไม่เก็บมาคิด ไม่เก็บมาเครียด แล้วก็ไม่เก็บมาใส่ใจอีกนะคะ เหมือนกับว่า ตอนนี้คุณสองคนอาจจะเลิกกันชั่วคราวหรือเปล่าคะ แยกกันชั่วคราวหรือเปล่าคะ หรือว่าคุณเลิกกันมาสักพักแล้ว แต่ช่วงนี้ค่ะ อยู่ในระยะที่ทำใจอยู่ค่ะนะคะ ทิ้งความเศร้าไว้เบื้องหลังนะคะ แล้วก็พร้อมที่จะเดินหน้าต่อไปอะค่ะ ไพ่ของชาวราศีกุมภ์นะคะ แม่มดอ่านความหมายได้ประมาณนี้นะคะ การดูดวงนี้ค่ะ เป็นการดูดวงโดยรวมนะคะ เป็นการดูดวงแบบทั่วไปค่ะ ไม่ได้ชี้เฉพาะเจาะจงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ อาจจะมีตรงบ้าง ไม่ตรงบ้าง อาจจะสลับกันในตำแหน่งของคุณและเขา หรืออาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ ฟังเพื่อความบันเทิงค่ะ ไม่นำไปคิดและตัดสินใจใดๆในความสัมพันธ์นะคะ แม่มดขอขอบคุณทุกการกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตาม Channel ดูดวงความรัก by Witch Aim Tarot นะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ